ฟังว่าถ่ายรายการเสร็จขึ้นรถก็คือแบบอ้วกแตกเลย คือแบบเหมือนกดดันอะคือมันเหมือน บอกไม่ถูกเหมือนกันแล้วแบบวันนี้คือถ้าพูดอะไรแบบผิดไปไม่ถูกใจใครก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ จะตั้งใจขายของอย่างเดียวเลยนะคะ จะพยายามใช้ชีวิตให้มีสติมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ขออนุญาตพูดในก่อนเลยว่าหลายคนอาจจะมองว่าเวลาพี่ตั๊กให้อะไรเจนเนี่ยเหมือนเหมือนล่าสุด
ได้จริงไหม
เอานี่ออกก่อนก็ได้ไหม
นะมีคนทักมาถามเจนนี่ว่าเวอร์ซาเช่เจนนี่ต้องจ่ายตังค์ไหม
จริงเหรอ
จริงเอางี้คือเราไม่รู้จะพูดยังไงยกอย่างเราต้องยกตัวอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาละ
อ่า
เที่ยงสิ
ถ้าถ้าพี่ตั๊กทำแค่คอนเทนต์แล้วเอาคืนไม่ว่าจะสิ่งใดแต่ให้มานะให้เจนนี่ไม่มีงานไปเลย
อืม
อ่า
ให้แบบว่าไม่ต้อง
ก็ให้แบรนด์พี่เจ๊งเหมือนกันอย่างนั้นอะ
รวยใช่แต่ว่าถ้าสิ่งที่เจนนี่พูดหน้าไลฟ์ว่าพี่ตั๊กให้จริงทุกอย่างไม่เคยเอาคืนเป็นเรื่องจริงก็ขอให้เจนนี่รวยๆพี่ตั๊กรวยๆพี่เบียร์ยิวรวยๆ
เออ อืม ขอบคุณ ของพี่ต้อง เพราะเป็นเรื่องจริงก็คือรวยอย่างเดียวถ้าเกิดให้เพื่อทำคอนเทนต์ขอให้แบรนด์เจ๊งได้เลยค่ะ
ใช่แต่ถ้าเป็นเรื่องโกหกก็ขอให้ ขายของคนก็ไม่ซื้อแบรนด์ทำไม่รอดเออ
ใช่ กล้าท้าเลยกล้าท้าเลยเพราะนี่คือบินกลับมาจากสมุยเพื่อมาหาน้องเจนนี่วันนี้
อืม ว้ายขอบคุณค่ะแล้วไม่เคย เฮ้ยตาย
ไม่เคยผิดหวังอ่ะ
แล้วเขาคิดว่าอะไร
มามาดูก่อน
และสามแสนบาทนี่พิเศษสำหรับเดือนครบรอบแต่งงานน้องนะคะ
เขาว่าน้ำหอมนะเมื่อกี้
เออ
จริงเหรอ
ใช่แล้วหนูว่าอุ้ยดูแพงอีกแล้วน้ำหอมสี่ห้าหมื่นก็แพงแล้ว
ตกลงว่าอยู่ ฮะอยู่ได้ใช่ไหม
โอเคเป่าเทียนกันค่ะ มาค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ดึงเหรอเว้ย มีเซอร์ไพรส์
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะมีค่ะ ยังมีแบงค์พันค่ะ ยาวมาก ยาวมาก ยาวมากยาวมาก โอเคค่ะเรียนเชิญมอบดอกไม้นะคะเป็นของขวัญวันเกิดนะคะอีกหนึ่งชิ้นนะคะมอบให้กับ คุณเจนนี่ของเราเองนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณเจนนี่นะคะคุณยิวค่ะรวมไปถึง นะคะ คุณเจนนี่นะคะคุณยิวค่ะแม่ตั๊กและป้าเบียร์
จัดงานวันเกิดให้เจนนี่ แล้วก็เป็นปีเป็นปีแรกเหมือนกันที่เจนนี่รู้สึกว่าเราซื้อของที่แพงที่สุดในชีวิต ที่รู้สึกว่ามันไร้สาระหรือเปล่า ต้องขอบคุณค่าตัวของพรีเซนเตอร์ นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะเจนนี่ก็เลยเลือกที่จะซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ ให้กับตัวเองนะคะแล้วก็พี่เบียร์ เป็นคนจัดการทุกอย่างให้ สองล้านบาทจากพี่สาวพี่ชายทั้งสอง
ในมูลค่า สองล้านบาทค่ะ มีอะไรอยากจะอวยพรไหมคะแม่ตั๊กคะ
กำลังคิดอยู่ว่านาฬิกาอยู่ในกล่องหรือเปล่า